สวัสดีครับ คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ episode นี้ก็อยากจะพูดถึง อะไรที่มันเบาๆบ้างนะฮะ หลังจากที่พูดซีเรียสซีเรียสมาหลาย episode นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเพลงนะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีเพลงในใจที่ชอบนะครับ มากกว่าหนึ่งเพลง เป็น list เพลงที่ชอบนะฮะของแต่ละคน บ้างก็ชอบเพลง แนวป๊อปร็อกบ้างก็ชอบแนว ฮิปฮอปบ้างก็ชอบแนว ร็อกเฮฟวี่แล้วก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนผมก็มี hit list เหมือนกันนะฮะ วันนี้จะเป็นหนึ่งในเพลงที่อยู่ใน hit list ครับ แล้วก็บอกเลยว่าอยู่ในอันดับต้นๆด้วยนะฮะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ ดังจริงๆ แล้วก็ถ้าใครฟังเพลงนะแทบจะไม่มีใครไม่รู้จัก ก็คือเพลง Bohemian Rhapsody ของวง Queen นั่นเองนะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงเนื้อหาของเพลงนี้นะครับ ว่ามันสะท้อนอะไร แล้วทำไมมันถึงเป็นเพลงที่ดีที่อยู่ใน hit list ของผม เอาว่ากันถึงชื่อวงก่อนนะครับ วง Queen นะฮะ วง Queen เนี่ยก่อตั้งที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีสมาชิกดั้งเดิมเนี่ยอยู่ทั้งหมด สี่ คน ก็คือจะมี Freddie Mercury นะฮะ ร้องนำแล้วก็เปียโน โรเจอร์ เทเลอร์นะ ร้องนำแล้วก็เป็นมือกลอง ไบรอัน เมย์ มือกีตาร์แล้วก็ร้องนำ แล้วคนสุดท้ายคือ จอห์น ดีคอนนะฮะ เป็นมือเบส ซึ่ง วง Queen เนี่ยมีอัลบั้มทั้งหมด สิบแปด อัลบั้มด้วยกันนะครับ เป็นแนว Rock and Roll แล้วก็เป็น Hard Rock วงนี้ได้ถูกยกย่องครับว่าเป็นวงที่ เป็นวงร็อกที่ดีที่สุดตลอดกาลของโลกนี้ มีหลายเพลงมากที่ติดชาร์ตอันดับหนึ่งของ Billboard นะฮะ แล้วก็ เพลงของ Queen เนี่ยเป็นเพลงที่เอาไปใช้ในกิจกรรมประเภทอื่นด้วยนะครับ เช่นในกีฬาการแข่งขันกีฬาเนี่ยเราจะได้ยินเพลงของ Queen บ่อยมากเลยฮะ เช่นอ่า We Will Rock You นะครับ อันนี้แทบไม่มีใครไม่รู้จัก คือใครไม่ฟังเพลงเนี่ย แต่เคยร่วมกีฬาสียังไงต้องเคยต้องเคยตบมือเพลงเนี้ยที่มันตบแบบตึงตึงเปาะตึงตึงเปาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ We Will Rock You แล้วก็อีกเพลงหนึ่งครับ ซึ่งแน่นอนว่าแทบจะมีทุกการแข่งขันเลยนะครับ ตอนจบก็คือ We Are the Champion นะฮะ อันนี้ก็เป็นเพลงของ Queen เหมือนกัน เขาจะเปิดเวลาที่แบบ อ่า ได้แชมป์อะครับนะฮะ เปิด เปิดเพลงให้กับแชมป์ของการแข่งขันอะไรอย่างนี้นะฮะ เพราะ วงนี้มีเพลงดังๆที่คนรู้จักเนี่ยเยอะมาก แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้วงนี้ดังนะครับ ก็คือการ เล่นคอนเสิร์ต วงนี้เป็นวงหนึ่งที่เล่นคอนเสิร์ตได้ดีที่สุดวงหนึ่งในโลกว่างั้นเลยก็ได้นะครับ แล้วมีอยู่คอนเสิร์ตหนึ่งครับที่ดังระดับตำนานเลยก็คือคอนเสิร์ต Live Aid นะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่ถูกยกย่องว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สุดยอดที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาวร็อกเลย แล้ว ช่วงเวลาที่วง Queen เล่นเนี่ยนะฮะก็ได้ถูกเอามาทำเป็นภาพยนตร์นะชีวประวัติของ Freddie Mercury แล้วก็วง Queen นะครับในชื่อเรื่องที่เป็นชื่อเพลงที่ผมจะพูดในวันนี้เหมือนกันนะฮะก็คือ Bohemian Rhapsody นะครับผมเชื่อว่าหลายคนได้คงได้ดูแล้วแล้วอยากจะบอกว่า ดารานำชายเล่นได้เหมือน Freddie Mercury มากๆนะครับแล้วฉากคอนเสิร์ตเนี่ยแทบจะก๊อปปี้มาเลยนะฮะคือเหมือนทุกกระเบียดนิ้วเลยนะฮะแนะนำให้ไปชมเลยหนังเรื่อง Bohemian Rhapsody นะครับซึ่งน่าเสียดายนะฮะที่ Freddie Mercury เนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะฮะอย่างที่เราทราบกัน เอาละทีนี้ลองมาพูดถึงเพลงบ้างนะครับเพลงที่เป็น อ่า อยู่ใน hit list ของผมนะฮะเป็นเพลงที่ผมชื่นชอบมากๆเป็นอันดับต้นๆเลยนะก็คือเพลง Bohemian Rhapsody อ่ามันเป็นเพลงที่มีความประหลาดมากบอกงี้ก่อนนะฮะคือมันเป็นเพลงที่มีทั้งจังหวะช้าจังหวะเร็วแล้วมีโอเปร่าด้วยซึ่งแม้แต่สมาชิกในวงเองเนี่ยก็ ก็งงครับว่า Freddie Mercury เนี่ยกำลังแต่งเพลงอะไรอยู่นะครับ แล้วเพลงนี้ยาวกว่าหกนาที ซึ่งยาวมากในฐานะเพลงเพลงหนึ่งนะครับทำให้แม้แต่ค่ายค่ายเพลงเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเพลงนี้มันจะไปรอดหรือเปล่า แต่ว่าด้วยความแปลกใหม่ความหวือหวาแล้วก็ความ ประหลาดของทำนองของเพลงครับที่มีการสลับช้าเร็วมีโอเปร่าอะไรเงี้ยนะฮะทำให้ Bohemian Rhapsody เนี่ยกลายเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จ อย่างสูงที่สุดจะเรียกว่าในโลกเลยก็ได้นะฮะมันไปไกลกว่าคำว่าเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตแล้วนะฮะมันเป็นเพลงอันดับหนึ่งของ Billboard เนี่ยกว่าเก้าสัปดาห์ในตอนที่มัน release ออกมานะแล้วที่สำคัญคือในปี สองพันสอง นะครับมีการให้ชาวร็อกทั้งโลกเนี่ยโหวตเพลงที่ชื่นชอบที่สุดในเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับปรากฏว่าเพลงอันดับหนึ่งตลอดกาลที่พวกชาวร็อกเขาชอบเนี่ยก็คือ Bohemian Rhapsody นี่เอง ซึ่งได้มีการบันทึกไว้ใน Guinness Book ด้วยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะฮะยังมีคอนเทนต์ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใครพูดไว้นะครับแต่ผมได้ยินมาสักพักนึงแล้วเขาบอกว่าวันหนึ่งนะครับถ้าชาวโลกได้มีโอกาสเจอมนุษย์ต่างดาวนะฮะเพลงแรกที่จะเปิดให้มนุษย์ต่างดาวฟังเนี่ย ซึ่งถือเป็นเพลงของตัวแทนชาวโลกเนี่ยก็คือ Bohemian Rhapsody นี่แหละ มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยนะฮะคือเป็นเพลงตัวแทนของมนุษยชาติเลยที่จะเปิดให้เอเลี่ยนฟังนะฮะเพราะงั้น เป็นเพลงที่มันเขาเรียกว่าอะไรมันสุดจริงๆนะครับถ้าใครรู้จักเพลงอยู่แล้วคงจะ เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดแต่ถ้าใครไม่เคยฟังนะฮะหรือไม่รู้ว่าคือเพลงนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้าไปเปิดเพลงฟังเมื่อไหร่เนี่ยต้องอ๋อทันทีถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักนะฮะเพราะแทบทั้งโลกเนี่ยน่าจะเคยได้ยินเพลงนี้จากหลายๆสื่อนะครับ ทีนี้มาดูเนื้อหาของเพลงบ้างนะฮะสำหรับเพลง Bohemian Rhapsody เนี่ยเอาชื่อก่อน Bohemian เนี่ย ในความหมายเนี่ยหมายถึงคนที่มีชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากคนอื่น ไม่อยู่ในกฎในเกณฑ์นะครับ ไม่อยู่ในกฎระเบียบ ชอบออกเดินทางเร่ร่อนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะเห็นเยอะมากในช่วงที่วง Queen เนี่ยยังมีการทำเพลงอยู่นะครับ ในช่วงยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ ต่อเนื่อง เก้าสิบ นะฮะ โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษนะ ก็จะมีกลุ่มคนประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งเราจะรู้จักกันในชื่อยิปซีนั่นเองนะครับ อันนี้คือโบฮีเมียนนะฮะ ส่วนคำ Rhapsody เนี่ยเป็นความโดยความหมายเนี่ยแปลว่าการแสดงความรู้สึกครับ เป็นความรู้สึก ดังนั้น Bohemian Rhapsody เนี่ยก็อาจจะแปลได้ว่าเป็นความรู้สึกของคนที่อยู่นอกกฎเกณฑ์นะฮะ เป็นความรู้สึกของคนนอกรีตประมาณนั้นนะ อันนี้ก็คือชื่อเพลงนะครับ ทีนี้ เนื้อหาของ Bohemian Rhapsody เนี่ยเท่าที่อ่านดูนะครับผม ผมคิดว่ามันสะท้อนชีวิต หรือความคิดของ Freddie Mercury ผู้แต่งเพลงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ อย่างที่ทราบกันนะครับผม Freddie Mercury เนี่ยเสียชีวิต จากอาการปอดบวมที่ติดเชื้อจากโรคเอดส์ซึ่งมีสาเหตุมาจากสุขภาพของเขาแล้วก็รสนิยมทางเพศ ซึ่ง Freddie Mercury เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นรักร่วมเพศนะครับ ทีนี้เนี่ย เข้าใจว่ามันคงเป็นความอึดอัดหลังจากที่เฟรดดี้เนี่ยเข้าใจตัวเองแล้วอยากจะเอาตัวเองออกไปอยู่ในจุดที่ตัวเองเนี่ยรู้สึก ในเวลาเดียวกันนั้นเองเนี่ยจริงๆแล้ว Freddie Mercury เองเนี่ยก็มีแฟนอยู่นะครับผมชื่อว่าแมรี่ออสตินนะฮะ ซึ่งความต้องการที่จะมีอิสระในการใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนี่ยมันก็เลยถูกถ่ายทอดลงมาในเพลง Bohemian Rhapsody นะครับถ้าเราจะดูเนื้อเพลงนะจะมีการใช้คำว่า Mama นะครับ Mama เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะแปลได้เป็นพระแม่มารีนะครับซึ่งพระแม่มารีเนี่ยนะหรือ Mama เนี่ยจะมีชื่อที่คล้องจองกับแมรี่นะคะซึ่งเป็นคนรักของเขาในเพลงจะมีท่อนหนึ่งที่พูดว่า Mamma Mia let me go นะครับก็คือเหมือนกับปล่อยฉันไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากอ่าเขาได้เปลี่ยนไปแล้วเขาอยากไปตามทางของเขาเองนะครับ แล้วก็ใน บางท่อนนะฮะก็จะมีการพูดถึงการที่เหมือนตัวเองได้จัดการตัวเองคนเดิมไปแล้วตอนนี้เขาได้เป็นคนใหม่ที่อยากจะไปชีวิตใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองเป็นนะครับ Mama I kill a man นะฮะ Mama life has just begun นะครับตรงเนี้ยเหมือนสื่อถึงชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเพิ่งจะกำจัดไป Mama didn't mean to make you cry นะครับสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำให้ Mary เนี่ยเศร้าโศกเสียใจนะ If I am not back again this time tomorrow carry on carry on as if nothing really matter นะครับเหมือนเป็นการพูดปลอบใจว่า ถ้าเขาไม่กลับมาขอให้ใช้ชีวิตต่อไป เหมือนที่ไม่เคยมีอะไรเนี่ยสำคัญ ไปมากกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ nothing really matter ซึ่ง ผมเชื่อว่า Freddie Mercury เนี่ยก็ได้เล่าถึงความเจ็บปวดในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ แล้วก็นำไปสู่ท่อนฮุกที่เป็นจะเรียกท่อนฮุกไหมไม่แน่ใจ ไปสู่ part ที่เป็นโอเปร่าของเพลงนะครับ ซึ่ง part ที่เป็นโอเปร่าเนี่ยมีจังหวะที่แบบหนักหน่วง แล้วก็มีความเกรี้ยวกราด ซึ่ง จากจังหวะโอเปร่าเนี่ยก็นำมาสู่ช่วงที่เป็นท่อนฮุกฮุกอีกท่อนหนึ่งนะ ซึ่งเป็นจังหวะที่แบบว่าเร็วมากเป็นร็อกนะครับผมหลังจากที่ท่อนโอเปร่าจบไป ซึ่งตรงเนี้ยเหมือนเหมือนเฟร็ดอะกำลังต่อสู้อยู่กับอะไรบางอย่างอยู่นะครับ จนสุดท้ายครับ เพลงก็พาเพลงก็พากลับมาที่ความสงบอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็เหมือนกับที่เฟรดดี้เนี่ยมันพาเขาเขาสามารถผ่านเรื่องราวเลวร้ายไปได้แล้ว ในท่อนฮุกสุดท้ายครับ เขาก็ยังย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะว่า nothing really matter to me นะครับ ไม่ได้มีอะไรสำคัญเลย anyway the wind blow นะฮะ สุดท้ายสายลมก็ยังพัดอยู่ไม่ต่างจากเดิม ทุกอย่างก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ หลังจากที่พายุแห่งความหนักหน่วงเกรี้ยวกราดที่โหมเข้ามาในชีวิตเมื่อมันพัดผ่านไปแล้ว ทุกอย่างก็จะกลับสู่ภาวะปกติ เพียงแต่ขอโอกาสให้เขาได้เปลี่ยนแปลงและนำตัวเองไปสู่ ความอิสระอย่างที่ใจของ Freddie Mercury ต้องการนะครับ น่าจะเป็นความหมายที่แฝงอยู่ในเพลงที่ชื่อว่า Bohemian Rhapsody นะครับ เพลงของมนุษยชาติ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ย กลับไปฟังเถอะนะ จบจากพอดแคสต์ผมเนี่ยนะครับ ไปหาฟังใน YouTube หรือที่ไหนก็ได้ เป็นเพลงที่ฟังกี่ครั้งก็รู้สึกดี เป็นเพลงที่เหมาะสมแล้วครับ ที่จะเป็นอันดับหนึ่งในหมู่ชาวร็อกตลอดกาล พอดแคสต์นี้ก็ขอขอระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของ Freddie Mercury แล้วก็ Her Majesty the Queen นะครับ วงร็อกอันดับหนึ่งตลอดกาลของโลกใบนี้ และนี่ก็คือ ajeerang พอดแคสต์ใน episode นี้นะครับ ก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ถ้ามีมุมมองเกี่ยวกับเพลงอยากจะแลกเปลี่ยนนะครับ หรือแนะนำเพลงอะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็ทิ้งไว้ที่ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ถ้าคุณฟังพอดแคสต์นี้ทาง YouTube เนาะ แล้วถ้าใครห่างหายจากการฟังเพลงใน hit list ของตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยากให้กลับไปเปิดฟังอีกสักครั้งนะฮะ เพราะว่าดนตรีคือสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะเยียวยาจิตใจในช่วงเวลายากๆของชีวิตเราได้เลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือ ajeerang พอดแคสต์ใน episode นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ และพบกันใหม่ใน episode หน้า วันนี้ขอลาไปด้วยประโยคสุดท้ายในเพลง Bohemian Rhapsody นะครับ ที่ว่า Anyway the wind blows nothing really matter to me สุดท้ายสายลมก็ยังคงพัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ และก็ไม่มีอะไรที่สำคัญที่จะต้องเอามาคิดหรือเอามาใส่ใจสักเรื่องเดียว ขอบคุณและสวัสดีครับ